คะเนี่ย
เอาใหม่นี่ input คืออะไรนะเอาใหม่นี่
ค่ะ Input คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลายค่ะ
โอเค
แล้วก็มีตัว area base ก็คือโรงเรียนในกลุ่มเมืองนนทบุรี1จำนวน
โอเค
11 โรงเรียนนะคะ
โอเค
Function base อยู่กลุ่มวัดและประเมินผลการจัดการศึกษาค่ะ แล้วก็กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ
For feedback ไม่ใช่พูดผิด process
Process ก็เกิดจากการวิเคราะห์สภาพปัญหานะคะ จากรายงานผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ พบว่าคุณครูผู้ช่วยสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ มีการจัดการเรียนรู้ที่ยังไม่ครอบคลุม แล้วก็ยังไม่เป็น active learning เท่าที่ควรค่ะ ก็คือว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้ไม่แล้วก็การประเมินผลนะคะ ยังไม่สอดคล้องกันนะคะ
อืม
ก็จะดำเนินการนะคะก็จะดำเนินการก็คือจะสำรวจความต้องการของคุณครูผู้ช่วยกลุ่มนี้ก่อนค่ะ
อ่า
ว่าต้องการที่จะพัฒนาอะไรบ้างนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนะคะ หลังจากนั้นก็จะจัดการอบรมให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการจัดทำแผนการเรียนรู้รูปแบบ active learning ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีการออกนิเทศการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ค่ะ ก็คือให้คุณครูส่งแผนมาก่อน
เนี่ย
แล้วเราก็จะตรวจแผนแบบออนไลน์กลับไปนะคะ แล้วก็จะลงนิเทศแบบ onsite ค่ะ
อืม โอเคเอาพูดล่ะ
Output ก็คาดว่าคุณครูร้อยละ80นะคะ คุณครูผู้ช่วยนะคะร้อยละ80ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะ สามารถจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ได้ค่ะ แล้วก็ทำให้คุณภาพของผู้เรียนดีขึ้นค่ะ
โอเคตรง PLC ไปเขียนขั้นตอน PLC ให้ผมหน่อยว่ามีกี่ขั้น
ค่ะ ได้ค่ะ
นะแล้วก็ไปลดไอ้รูป price delay นี่ลงหน่อยหนึ่งแล้วก็เอา PLC เข้ามาเพิ่มนะ
ได้ค่ะ
โอเคเห็นด้วยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รออ่านแผนนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
อ้าวเห็นเงียบๆเมื่อเช้านี่กลายเป็นว่านนทบุรีนี่มาสอยตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ อ้าวของใครเนี่ยนี้ เดี๋ยวคนนี้ก่อนวนิดานี่เสร็จหรือยังเนี่ย
วานิดายังไม่เสร็จค่ะอาจารย์คะ
โอเคงั้นผ่านก่อน ชุตินันล่ะ
ไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่ผ่าน อันนี้ของใครผ่านไหม สุพรรณีอยู่ไหม
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จผ่าน ศิริลักษณ์
ศิริลักษณ์พร้อมค่ะ
พร้อมอ้าว agenda คืออะไร
ค่ะอาจารย์ Agenda ค่ะคือในเรื่องของ Active Learning ค่ะเป็นการปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลายค่ะ
โอเค area
Area ก็คือ เป็นคุณครูผู้สอนวิชาภาษาไทยของโรงเรียนในสังกัดสพปนนทบุรีเขต1ค่ะซึ่งถ้าสโคปไปอีกก็คือจะเป็นโรงเรียนที่เราดูผลการคัดกรองอ่านเขียนภาษาไทยแล้วได้แบบ5อันดับหลังท้ายอะค่ะคือเราก็จะเข้าไปหาคุณครูผู้สอนภาษาไทย5โรงเรียนนั้นค่ะ
โอเค โอเค
ค่ะแล้วก็ฟังก์ชันค่ะอยู่กลุ่มงานนิเทศติดตามค่ะแล้วก็กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ
โอเคเยี่ยม
ค่ะส่วน process นะคะก็คือ จะยังไม่ได้ออกมาเป็นหน้าตาโมเดลนะคะอาจารย์
โอเค
ก็คือสำรวจข้อมูลพื้นฐานค่ะซึ่งสภาพปัญหาก็คือจากที่แจ้งไว้ค่ะว่าผลการคัดกรองการอ่านเขียนภาษาไทยที่เราทดสอบการทุกภาคเรียนค่ะก็นำมาวิเคราะห์ค่ะแล้วก็ดูความต้องการจำเป็นในการที่จะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของคุณครูค่ะแล้วก็นำมาทำเป็นคู่มือค่ะ
อืม
ส่งเสริมและก็แผนนิเทศค่ะ
อืม
แล้วลำดับต่อไปก็คือจะจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ค่ะเป็นแนว Active Learning ค่ะแล้วก็สร้างช่องทางในการสื่อสารแล้วก็เหมือนกับแชร์สื่อให้คุณครูได้เข้ามาใช้อะค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือการนิเทศติดตามแบบ
อืม
coaching ค่ะ
อืมโอเค
ค่ะในส่วน output ค่ะก็คือคุณครูกลุ่มเป้าหมายเนี้ยค่ะ80%สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อืม
แล้ว output อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนักเรียนค่ะ80%ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ของคุณครูค่ะ
อืมฮึ โอเค
ค่ะ ในส่วนของ feedback ค่ะก็คือจะ มีเป็นเหมือนกับ3กิจกรรมย่อยๆค่ะก็คือหลังจากที่เรานิเทศค่ะก็จะมีการ PLC สะท้อนผลหลังการสอนค่ะ
อืม
กิจกรรมที่2ก็คือจัดเป็นกิจกรรมถอดบทเรียนค่ะว่าคุณครูที่สร้างนวัตกรรมคืออาจจะจัดเป็นการประกวดสื่อนวัตกรรมค่ะแล้วก็ให้คุณครูส่งเข้ามาค่ะแล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่ถอดบทเรียนค่ะว่าสื่อนวัตกรรมนั้นๆใช้แล้วเกิดผลดีมีจุดเด่นอย่างไรค่ะก็เป็นการเปิดเวทีให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ
อืม คิดว่าแผนนี้
ค่ะแล้วก็นำไป
จะได้ผลไหมแผนนี้
ค่ะ ยัง คิดว่าได้ค่ะ
เหรอ <laughs> ผมก็ว่าได้นะ
<laughs>
อืม
แต่ว่าอาจารย์มีข้อแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ตรง process ก็ไปเขียนโมเดลให้มันเป็นภาพ ตรงเนี้ยไอ้ตรงสำรวจเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขียนให้เป็นภาพสั้นๆให้ดูในภาพแล้วเข้าใจง่ายๆแล้วก็ให้ฟอนต์มันเป็นในแนวทางเดียวกันคือรูปแบบโมเดลเนี้ย
ได้ ได้ค่ะ ได้
ถ้ามันดีเนี่ย เราจะใช้กันไปตลอดจน3 ปีเลยพอถึงปีสุดท้ายที่เราจะส่งเชี่ยวชาญหรือชำนาญการพิเศษเนี่ยเราก็เอาโมเดลเนี้ยส่งเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งโมเดลไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ PyDelay หรือว่า PDCA
ไม่ควร
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ควรเพราะมันของเขาไม่ใช่ของเรา
ไม่ควร อ๋อค่ะ
อืม
พัฒนาใหม่ขึ้นมา
ใช่ใช่
ได้ค่ะ
อย่างเช่นอย่างเงี้ยสำรวจ อบรม
ค่ะ
สื่อสาร
ค่ะ
นิเทศ coaching เนี่ยแล้วก็อะไรของเราเนี่ยถ้าขั้นตอนนี้มันทำแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ
work ก็เขียนสูตรสำเร็จนี้แล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารบทความเชิญนักวิชาการมาสรุปเลยว่าเฮ้ยโมเดลนี้มันดีจริงนะท่านสอนออะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมผมก็อยากรู้มันจะใช้ได้จริงไหมผมถึงถามไง
ค่ะอาจารย์ต้องรอดูค่ะ
ใช่ต้องรอดู
ได้ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ หมดยัง อันนี้ของใคร กัญชยาพร้อมไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็จะทำในส่วนInput นะคะ Agenda ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศค่ะ
อืม
Area Base ก็คือโรงเรียนที่ขอรับการประเมินคุณภาพภายนอก 12 โรงเรียนของสพปนนทบุรีเขต1ค่ะ
อืม
แล้วก็ฟังก์ชันก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มงานประกันนะคะ
อืม
พัฒนาระบบการประกันคุณภาพ แล้วก็อยู่กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระศิลปะ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
ทำไมรับหลายแท้ล่ะ
อ๋ออ๋อช่วยเพื่อนค่ะช่วยช่วยช่วยกันไปค่ะ
เหรอเอาโอเคไม่สงสารเวลาจะไปนิเทศอ่ะนะมันเยอะ
อ๋อ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักๆก็ส่วนของคณิตศาสตร์และศิลปะค่ะ
อ้าว process โอเคครับอ้าว process
ค่ะ process ก็จะเป็นในเรื่องของการสำรวจอันดับแรกคือสำรวจข้อมูลสารสนเทศเพื่อการนิเทศของ
โอเค
รายงานการประกันตนเองซาของโรงเรียนนะคะแล้วก็
โอเค โอเค
มีการ ชี้แจงความเข้าใจสื่อสารสร้างความเข้าใจกับ โรงเรียนค่ะในเรื่องของการนิเทศการเตรียมความพร้อมที่จะรับการประเมินค่ะ แล้วก็มีการนิเทศติดตามชี้แนะช่วยเหลือโรงเรียนในเรื่องของการประกันภายในของสถานศึกษาทั้ง 12 โรงเรียนที่จะขอรับการประเมินภายนอกนะคะแล้วก็
อืม
ค่ะแล้วก็ ให้กำลังใจกับผู้บริหารและคุณครูในการที่จะ
โอเค
ร่วมมือในการพัฒนามาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนแล้วก็สุดท้ายก็คือการติดตามผลการนิเทศในการประเมินคุณภาพนะคะภายในของสถานศึกษาค่ะ
โอเค อืม
Output ก็จะเป็นในส่วนของมาตรฐานทั้ง3ด้านที่ท่านอาจารย์ได้แนะนำเอาไว้นะคะก็คือด้านแรกคือในเรื่องของผู้เรียนที่มีสมรรถนะการเรียนรู้
อืม ครับ
และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะแล้วก็การบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาในการกำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์แล้วก็พันธกิจอย่างชัดเจน
ครับ
แล้วก็คุณมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนผู้เรียน เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงค่ะ
โอเค
feedback ก็จะเป็นในเรื่องของการ PLC ค่ะสะท้อนคิด
โอเค PLC ก็เขียนขั้นตอนมาให้ผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คืออย่างนี้เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
เพื่อเป็นสำหรับทุกคนนะทุกคนนะ คือโมเดลเนี่ยมันไม่ควรเขียนตัวหนังสือเยอะ หรือถ้าเยอะมันก็ควรจะนิดเดียว
ค่ะ
นะ คือตัวโมเดลเนี่ยมันต้องเน้นไปที่ภาพ นะครับเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมขอปรับฟอนต์นิดนึงนะฟอนต์ก็ควรจะเป็นฟอนต์แบบเดียวกันครับ ผมตั้งให้เป็น prompt ก่อนละกันนะครับ แอมจะดูสบายตากว่ากันไหม ทีนี้ผมอยากได้อย่างนี้นะครับอันนี้นะผมจะเอานี้ขึ้นมาอย่างนี้ นี้นะครับ ดูนะ อาจจะไม่ถูกสักทีเดียวแต่ว่าผมอยากได้แบบเนี้ย
ค่ะได้ค่ะท่านอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
นี่นะอันนี้ R ป่ะ อันนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ขอใหญ่ขึ้นหน่อย นะครับ คือถ้าเป็นโมเดลเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะต้อง เปลี่ยนเห็นภาพ เป็นหลักนะครับเป็นภาพเป็นหลัก แล้วก็ดูแล้วมันเข้าใจได้ง่าย ๆ นะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ P อันนี้เดี๋ยว R อยู่นี่เนาะ ครับ ทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวผมปรับให้คนแรกก่อน นี่นะครับ ก็คือเน้นให้มันใหญ่ ๆ ชัดๆนะครับ เพราะว่าคนที่จะมาอ่านของเราเนี่ยเขาก็จะมาดู แค่รูปภาพนี่แหละที่เขาจะมาดูนะครับ ครับ I A นี่นะครับ P E นะครับมาตรงนี้ A นะครับ นี้นะทีนี้ผมอยากได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็สำรวจใช่ไหมอันนี้เราก็มาตรงนี้ ครับ ครับ ถ้าตัวมันใหญ่ไปเราก็ให้มันเล็กลงอีกหน่อย นะ P
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์อาจารย์คะมีเรื่องรบกวนจะสอบถามค่ะถ้าเรานำโมเดลเนี้ยไปส่งคศ3ได้ไหมคะ
อ๋อแน่นอน แต่ว่าไพดีเลมันของใครอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ของเขาหรือของเรา
ค่ะ ของเขาค่ะ
นั่นสิแล้วของเราคืออะไรอ่ะ
อ๋อยังค่ะยัง
นั่นสิ ถ้า price delay นี่ มันมีอะไรที่มันหายไป เห็นไหม
อะไร
มันมีข้อที่มันหายไปอยู่นะ ข้อที่มันหายไปก็คือส่วนที่เราจะต้องไปเติมให้มันครบ
ที่หายไป
จากสิ่งที่เราคิดว่าเอ้ยมันไม่ครบอ่ะเราจะไปทำให้มันครบยังไง
เออคืออะไรคะอาจารย์คะขอคำแนะนำด้วยค่ะ
ไม่รู้
อาจารย์คะหมายถึง PLC ไหมคะ
ก็
คือถ้า price delay เนี่ย มันโอเคมันครบของเขาแล้ว มันไม่ใช่ของเราเนี่ยทีเนี้ย ทำยังไงมันจะเป็นของเราอ่ะเราก็ต้องไปหา
ค่ะ อืม
อาจจะเอา price delay มาผสมกับ PDCA ไหม
อ๋อค่ะ
นึกออกไหม ซึ่งผมก็ตอบไม่ได้ว่าเราจะเอาอะไรอ่ะ แต่ถ้าถามผมอ่ะแค่ price delay แค่เนี้ยมันไม่พอ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะสวยขึ้นไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ นี่ครับก็ให้มันดูเป็นภาพแล้วมันก็ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราทำโมเดล นี่ครับ อ่ะโอเคไหม ทีนี้เราก็จัดให้มัน เรียบร้อยขึ้นอ่ะอย่างเงี้ยนะ อุ้ย เนี่ยประมาณเนี้ยท่าน เดี๋ยวไปจัดเอาอีกเพิ่มนะ ของทุกท่านด้วยนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
มันจะได้ดูไม่รกไงขี้เกียจอ่านบางทีมันเยอะเอาขี้เกียจอ่าน ถ้าเราดูโมเดลอ่ะเราดูแค่รูปภาพแค่ตัวย่อ 2-3 ตัวแล้วเราเข้าใจก็แปลว่าโมเดลเรามีคุณภาพ อันนี้14
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับโอเคผมเห็นด้วยนะ แล้วก็ไปปรับแต่งเพิ่มนะครับโอเคมีท่านอื่นอีกไหมหมดยัง หมดแล้ว มีท่านอื่นอีกไหม ของนนทบุรีครบยัง
ค่ะครบเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
มีใครจะส่งเชี่ยวชาญกี่คน
กำลังสร้างแรงบันดาลใจกันอยู่ค่ะ
ส่งหมดนี้แหละ รออะไร
ยังไม่ครบค่ะอาจารย์
มีคศ3ด้วยค่ะบางท่านค่ะค่ะ
ก็ส่งเลยรออะไร ตอนนี้เขาไม่ผ่านแต่เสาไฟตอนเนี้ย ก็ผ่านกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยตอนเนี้ย
อาจารย์ค่ะเพิ่งไปรับการพัฒนามาเมื่อเดือนพฤษภานี้เองค่ะอาจารย์
นะ อ๋อได้เห็นวิทยากรไหม
เห็นค่ะ
คนไหนเก่งสุด
ค่ะคนที่ใส่รองเท้าสีขาวนี่
<laughs> ไอ้พูดดีพูดดี เขาบอกสนคนไหนเป็นขวัญใจของเราสนปริชาติว่าท่านอนุสรณ์นั่งเงียบกริบอยู่ข้างหลัง โอเคนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะก็ลองไปดัดแปลงใช้ดูนะ ก็เดี๋ยวผมก็ จะเปิดอันนี้ไว้ให้ท่านได้แก้ไขนะครับก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะให้ผมดูตรงไหนก็ผมก็จะช่วยดูแล้วกันนะครับ โอเคไหมมีท่านอื่นอีกไหม เนี่ยพี่พักกรเนี่ยเอาไหมจะพูดไหมครับเนี่ยเห็นเปิดกล้องอยู่นี่ หรือนั่งส่องเขาไปก่อนพี่ พักกร ผมเปิดไมค์ให้ จะพูดไหมพี่ ถ้าไม่พูดจะปิดแล้วเนี่ย <laughs> มีใครเหลืออยู่บ้างเดี๋ยวดู
มีสนท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะท่านวิทยากรจะได้พักผ่อน
ไหมมีไหม
<laughs> ท่านวิทยากรยังไม่ได้พักผ่อน
คุยได้คุยได้ พูดได้ทั้งวันแหละ
<laughs>
นึกว่าจะรีบเลิกกันนะเนี่ยโหยังมีคนอยากจะฟังต่ออีก โอเคนะถ้าไม่มีอะไรก็แยกย้ายนะ พักผ้าพักผ่อนกันนะครับวันหยุดไม่ใช่วันหยุดวันทำงานวันอังคารนะก็เดี๋ยวมีโอกาสเราก็คุยกันแบบนี้นะท่านสามารถที่จะเปิด conference คุยกับผมได้นะตอนเย็นก็ได้6 โมงเย็นถึงทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ท่านจะนัดหมายกันนะครับโอเคไหม
ขอบคุณท่านวิทยากรมากค่ะ
เอา งั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดห้องประชุมเลยนะ
ค่ะ